มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับว่าบ้านชั้นเดียวหรืออาคารชั้นเดียวนั้นจะต้องแยกวงจรย่อยหรือไม่ และในคลิปนี้นะครับผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยนะครับฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในบทที่ สาม หน้า สามขีดหนึ่ง ข้อย่อยที่ สามจุดหนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับก็จะระบุไว้ว่าบ้านหรืออาคารชั้นเดียวนั้นจะต้องแยกวงจรเต้ารับวงจรแสงสว่างและวงจรไฟฟ้าภายนอกอาคารออกจากกันครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าบ้านหรืออาคารชั้นเดียวหลังนั้นนะครับอย่างน้อยจะต้องมีวงจรเต้ารับและวงจรแสงสว่างภายในอาคารอย่างน้อยอย่างละหนึ่งวงจรครับและถ้าหากมีแอร์หรือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็จะต้องแยกวงจรเพิ่มด้วยครับ ส่วนวงจรภายนอกอาคารก็เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสวนไฟรั้วก็จะต้องแยกวงจรออกจากวงจรภายในบ้านเช่นกันครับ ในหน้าที่ สามขีดสอง นะครับข้อ สามจุดหนึ่งจุดแปด ก็จะระบุไว้ว่าวงจรย่อยต้อนรับชั้นล่างวงจรภายนอกอาคารที่คนสามารถสัมผัสได้ทุกวงจรวงจรเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนอ่างอาบน้ำสระว่ายน้ำจะต้องติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ขนาด I delta N ไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมป์ด้วยครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเลือกติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเป็นเมนของตู้ไฟฟ้าหรือจะติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเป็นวงจรย่อยก็ได้เช่นกันครับ ระยะความสูงของตู้ไฟฟ้านะครับในหน้าที่ สามขีดเก้า ข้อ สามจุดห้าจุดหนึ่งจุดสี่ ก็จะมีข้อแนะนำในการติดตั้งตู้ไฟฟ้าของบ้านหรืออาคารชั้นเดียวจะต้องติดตั้งให้ขอบล่างของตู้ไฟนั้นสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดหก เมตรครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยนะครับในบทที่ สาม หน้า สามขีดสอง ข้อ สามจุดหนึ่งจุดแปด ระบุไว้ว่าที่อยู่อาศัยวงจรย่อยดังต่อไปนี้นะครับนอกจากจะต้องมีสายดินสายกราวแล้วจะต้องมีการป้องกันไฟรั่วโดยใช้เครื่องตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ขนาด I delta N ไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมแปร์ครับ เริ่มจากวงจรย่อยของเต้ารับไฟฟ้าก่อนนะครับเพราะเต้ารับไฟฟ้ามีความเสี่ยงที่จะถูกไฟฟ้าดูดได้ครับ โดยมาตรฐานนะครับก็จะกำหนดให้วงจรต้อนรับไฟฟ้าในบริเวณชั้นล่างชั้นหนึ่งรวมถึงบริเวณที่อยู่ต่ำกว่าระดับผิวดินห้องใต้ดิน วงจรเต้ารับในบริเวณห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้องครัว เต้ารับในบริเวณอ่างล้างชาม อ่างล้างมือ เต้ารับบริเวณพื้นที่ของเคาน์เตอร์ที่มีการติดตั้งเต้ารับภายในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร เต้ารับในโรงจอดรถ วงจรเต้ารับดังกล่าวนี้นะครับ จะต้องมีการติดตั้งสายดินสายกราว และจะต้องติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่มีขนาด I delta N ไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมแปร์ เพื่อควบคุมวงจรเต้ารับดังกล่าวด้วยครับ สำหรับวงจรไฟฟ้าเพื่อจ่ายไฟภายนอกอาคารนะครับ เช่นไฟสวน ไฟสนาม สวิตช์กระดิ่ง และบริภัณฑ์ไฟฟ้าที่อยู่ในตำแหน่งที่คนสามารถสัมผัสได้ทุกวงจรนะครับ ก็จะต้องติดตั้งสายดิน สายกราว และติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว เพื่อควบคุมให้วงจรดังกล่าวนี้ด้วยครับ วงจรย่อยสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน อ่างอาบน้ำ สระว่ายน้ำ วงจรดังกล่าวนี้นะครับ เป็นวงจรที่มีความเสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูดได้ ก็ต้องติดตั้งสายดินสายกราว และต้องติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว เพื่อควบคุมให้กับวงจรดังกล่าวนี้ด้วยครับ ซึ่งขนาดกระแสไฟฟ้าที่มีผลต่อร่างกายที่เฉลี่ยมากกว่า สี่สิบ มิลลิแอมแปร์ขึ้นไปนะครับ ก็จะส่งผลต่อการควบคุมกล้ามเนื้อ และทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ครับ ดังนั้นมาตรฐานจึงกำหนดให้เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ใช้ในการป้องกันชีวิตคนนะครับ จะต้องมีค่า I delta N ไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมแปร์ และจะต้องตัดวงจรภายใน ศูนย์จุดสาม วินาทีครับ ซึ่งในการติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนะครับ เพื่อนๆจะเลือกติดตั้งให้เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนั้นเป็นเมนของตู้ไฟฟ้า หรือจะติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเป็นวงจรย่อยก็ได้เช่นกันครับ จากประกาศของการไฟฟ้าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นไป สำหรับผู้ขอใช้ไฟฟ้ารายใหม่ทุกรายทุกประเภทนะครับ จะต้องมีการจัดทำระบบสายดินตามมาตรฐานครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะขอกล่าวถึงแท่งหลักดินและสายต่อหลักดินเท่านั้นครับ โดยหลักดินแบบแนวดิ่งนะครับ ก็จะเป็นที่นิยมใช้งานกันมากที่สุด เนื่องจากมีราคาถูกและติดตั้งง่ายครับซึ่งแท่งหลักดินนะครับ จะทำมาจากแท่งเหล็กที่หุ้มด้วยทองแดง มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า ห้าทับแปด นิ้ว และมีความยาวไม่น้อยกว่า สองจุดสี่ เมตรครับ ตำแหน่งในการตอกแท่งหลักดินนะครับ แนะนำควรห่างจากอาคารอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร เพื่อให้พ้นงานฐานรากของอาคารครับ และตอกให้หลักดินนะครับ จมอยู่ในดินประมาณ สามสิบ เซนติเมตรครับ การต่อสายหลักดินเข้ากับแท่งหลักดินนะครับควรติดตั้งให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการใช้แคลมป์นะครับที่ผลิตสำเร็จรูปซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบมาทำการเชื่อมต่อโดยการขันสกรูยึดสายต่อหลักดินเข้ากับแท่งหลักดินให้แน่นซึ่งวิธีนี้นะครับจะทำงานได้สะดวกรวดเร็วแต่ก็จะมีข้อด้อยเรื่องความแข็งแรงและความคงทนในการใช้งานครับ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อกันด้วยความร้อนนะครับวิธีนี้ก็จะเป็นการหลอมโลหะที่เป็นสายต่อหลักดินกับแท่งหลักดินให้ละลายติดกันเป็นเนื้อเดียวกันครับซึ่งจะมีความแข็งแรงความคงทนในการใช้งานได้ดีกว่าการใช้แคลมป์ครับแต่วิธีนี้นะครับก็ต้องใช้อุปกรณ์และเทคนิคในการทำงานครับ จุดต่อสายหลักดินกับแท่งหลักดินนั้นนะครับแนะนำควรติดตั้งอยู่ในจุดที่เข้าถึงได้สะดวกซึ่งเพื่อนๆก็สามารถใช้บ่อสำเร็จรูปในการครอบจุดต่อหลักดินได้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้จุดต่อนั้นเสียหายและเพื่อใช้ในการตรวจสอบหลักดินและใช้ในการวัดค่าของหลักดินได้ครับ ในกรณีที่เพื่อนๆตอกหลักดินมากกว่าหนึ่งหลักนะครับระยะห่างของแท่งหลักดินนั้นจะต้องห่างกันไม่น้อยกว่าความยาวของแท่งหลักดินครับแล้วเชื่อมต่อกันด้วยสายต่อหลักดินเข้ากับแท่งหลักดินครับ การตอกหลักดินในรูปแบบสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับก็จะเป็นรูปแบบที่นิยมใช้งานกันมากที่สุดครับ สายต่อหลักดินนะครับก็จะเป็นสายที่ต่อจากกราบาที่แผงเมนสวิตช์มายังแท่งหลักดินครับโดยสายต่อหลักดินนะครับจะต้องเป็นสายตัวนำทองแดงที่หุ้มด้วยฉนวนและต้องเป็นสายเส้นเดียวยาวตลอดโดยไม่มีการตัดต่อสายครับ โดยมาตรฐานนะครับก็จะมีข้อยกเว้นให้มีจุดต่อสายได้กรณีที่ทำจุดต่อไว้สำหรับการทดสอบเช่นการติดตั้ง ground test box เป็นต้นครับ ขนาดของสายต่อหลักดินนะครับตามมาตรฐานจะอ้างอิงขนาดสายต้องไม่เล็กกว่าในตารางที่ สี่ขีดหนึ่ง ครับโดยตารางนี้นะครับจะกำหนดขนาดสายต่อหลักดินเล็กสุดที่ สิบ ตารางมิลลิเมตรและใหญ่สุดที่ขนาด เก้าสิบห้า ตารางมิลลิเมตรครับ ขนาดของสายต่อหลักดินนะครับจะแปรผันตามขนาดสายเมนประธานครับยกตัวอย่างเช่นหากเพื่อนๆใช้สายเมนประธานเป็นสายทองแดงขนาด สิบหก ตารางมิลลิเมตรจากตารางที่ สี่ขีดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆก็จะใช้งานสายต่อหลักดินขนาดต่ำสุด สิบ ตารางมิลลิเมตรครับ เช่นกันนะครับหากเพื่อนๆใช้งานสายเมนประธานเป็นสายทองแดงขนาด ห้าสิบ ตารางมิลลิเมตรจากตารางที่ สี่ขีดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆก็จะใช้งานสายต่อหลักดินขนาดต่ำสุด สิบหก ตารางมิลลิเมตรครับ ในการวัดค่าความต้านทานการต่อลงดินนะครับจะใช้อุปกรณ์ Earth Tester ในการทดสอบครับ ซึ่งในการทดสอบวัดค่านะครับเพื่อนๆก็ปฏิบัติตามคู่มือการใช้งานของเครื่องเทสในรุ่นนั้นๆครับ โดยข้อกำหนดนะครับก็จะกำหนดค่าความต้านทานการต่อลงดินไว้จะต้องไม่เกิน ห้า โอห์มครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง โปรเวิร์ค นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า